เอาสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ่อเพิ่น กู้หอมพอดีเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นจังไดครับช่วงนี้ราคาหอมเว้าให้ฟังเบิ่งก่อน
นี่กะสีโล่งๆแล้วครับ
สีลงลงแน่ละบ่ลงนี่เหลือเท่าไหร่ครับคันเหมาสวนจังซี่นี่
สวนตัวนี้โลละสิบสองบาทครับ
โอ้แตะก่อนนี่ได้เท่าไหร่สมัยก่อนนี่
ก้อนกับสิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าโอ้ลดลงประมาณสามบาทสี่บาทเลยตัวนี้ โอ้มื้อนี้กู้จักไรครับมื้อนี้
ไร่หนึ่งครับ
หนึ่งไร่บ่โอ้หัวงามตัวละเนาะอ่าคุณผู้ชมเบิ่งครับหัวหัวบอกยางใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อืม หัวยางงามยางใหญ่เลยเพิ่นกำลังขึ้นรถอยู่ไร่หนึงนี่ได้จักรถครับไร่หนึง
ไร่หนึ่งประมาณอยู่
ประมาณสามรถบ่คันแม่นคันแม่นงามๆนี่วันเถอะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถพี่หัวบอกใหญ่เลยนะครับพี่น้อง อือหือ
ถูกต้องได้
อืมสุดยอดครับพี่น้องครับหัวหอม อือหือ
โอ้ยแล้วก็นักเอาเนาะ
อ่าโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งนี่คือหัวใหญ่งามดีเลยครับนี่ เขาเอิ้นจัมโบ้เลยบ่ครับคันแนวนี่
จัมโบ้ครับ
โอ้หัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดมีแต่หัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอือหือ
ต่ำไป
หัวใหญ่ๆจังซี่นี่เขาน่าสิให้ราคาดีๆเนี่ยเลยเนาะนี่เนาะ
อยู่ครับมันลงเพื่อกะลงตามราคา
โอ้ลงหัวใหญ่ก็สร้างกันลงตามราคาคือกันบ่อืม
ลงตามราคาครับ
ครับครับอ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่งผุนนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังถอนพุ่นละเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งผุนกันครับพี่น้องครับ อ่าเพจอำเภอราศีสไลด์ครับ Sisaket Channel ครับอ่า มาเบิ่งวิธีการถอนหอมด้วยครับมื้อนี้หัวใหญ่เนาะครับมื้อนี้ อ้าสุดยอดเลยวันนี้หัวใหญ่มากนี่ อ้าวมาเบิ่งวิธีการถอนหอมนะครับพี่น้องว่าเพิ่นถอนกันจังได เออเอาวิธีการถอนหอม มีบางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเด้อครับอยู่ทั้งต่างจังหวัดที่จังหวัดที่บ่เคยบ่ได้ปลูกหอมมันก็บ่เคยเห็นเอาถอนให้เพิ่นเบิ่งในเออนี่ละ อู้ยหัวใหญ่ครับพี่น้องครับ หัวใหญ่สุดยอดมาก เอานี่แหละครับพี่น้องครับคันผู้ใดบ่เคยเห็นวิธีการถอน ถอนหอมแดงศรีสะเกษนะครับนี่ละเพิ่นถอนให้เบิ่งแล้ว เอาเป็นหยังคือเลือกเอาครับมองหันคือบ่ถอนเอาหรือมันบ่ทันงามบ่ทันหัวบ่ทันได้บ่
ลงหัว
โอ้ต้องเลือกเอาตัวหัวลงหัวใหญ่ๆแล้ว อืม
ก็ว่าเอาจงไว้ให้มันเป็นหัว
ครับ ครับครับ โอ้จงไว้ให้เป็นหัวใหญ่ๆบ่ครับอ่านั่นแหละครับพี่พี่น้องครับวิธีการถอนหอมก็ดึงขึ้นมาเลยครับ อ่าเพิ่นก็มัดเป็นจุกๆไว้แบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ อ้าวมาอีกสวนหนึ่งนะครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการถอนหอมกูหอมแดงเพิ่นนะครับอ่าเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละครับดึงขึ้นเลยนะครับพี่น้อง ดึงขึ้นดึงขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แหละคือวิธีการถอนหอมเป็นวิถีของชาวบ้านอยู่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ หอมแดง แถวนี้เขาบ่ปลูกกระเทียมกันบ่ครับ มีแต่หอมแดงบ่ส่วนมาก
ปลูกบ่หลายปลูกไว้
โอ้ปลูกไว้ถ้ากินแต่บ่ได้ปลูกขายคือหอมแดงเนาะ อืมนี่แหละครับวิธีการถอนหอมแดงครับพี่น้องไผบ่เคยเห็นกับเบิ่งเด้อครับนี่ ดึงดึงขึ้นเลยคือถอนกานะครับคล้ายๆถอนกานะครับดึงขึ้นเลย โอ้มื้อนี้บรรยากาศคึกคักนะครับพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นเพิ่นมา ถอนหอมแดงมากู้หอมแดงกันอย่างคึกคักเลยครับพี่น้องครับ อืมหัวใหญ่หัวงามเนาะ
ไงครับ
ใหญ่งาม
แต่ราคาไม่ค่อยดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ